เรียนคณะกรรมการผู้ประเมิน ข้าพเจ้าว่าที่ร้อยเอก Roongroj Utamartra ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ วิทยาลัยเทคนิคมีนบุรี สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ผู้เข้ารับการประเมินรางวัลครูผู้สอนดีเด่น ประเภทครูผู้สอนอาชีวศึกษา ระดับปวช.ดีเด่น วิชาสามัญและวิชาชีพ ขออนุญาตนำเสนอผลงานนวัตกรรม ชุดทดลองเครื่องรับโทรทัศน์ LCD ระบบส่องสว่างแบบ LED มีรายละเอียดดังนี้ ข้าพเจ้าได้มีโอกาสเข้าร่วมเป็นคณะกรรมการชมรมครู และผู้ประกอบการด้านอิเล็กทรอนิกส์และโทรคมนาคม สำนักพัฒนาสมรรถนะครูและบุคลากรอาชีวศึกษา ซึ่งได้ดำเนินการอบรมเชิงปฏิบัติการ ด้านเทคโนโลยีให้กับครูสาขาอิเล็กทรอนิกส์และโทรคมนาคมทั่วประเทศ เข้าร่วมอบรมหลักสูตรการพัฒนาทักษะวิชาชีพ การสอนภาคปฏิบัติ ด้านเทคโนโลยีเครื่องรับโทรทัศน์แบบจอ LCD และ LED เข้าร่วมการแข่งขันทักษะวิชาชีพ ทักษะประกอบและตรวจซ่อมเครื่องขยายเสียงเคลื่อนที่ Mobile Amplifier ปวช ทักษะแข่งขันติดตั้งจานรับสัญญาณดาวเทียม การประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ และผู้ทรงคุณวุฒิประเมินบทความทางวิชาการในงานประชุมวิชาการ วิจัยและนวัตกรรม เทคโนโลยีอาชีวศึกษา ระดับชาติ สถาบันการอาชีวศึกษากรุงเทพมหานคร จากประสบการณ์ดังกล่าวทำให้เกิดเป็นองค์ความรู้นำไปสู่การพัฒนานวัตกรรมในรูปแบบต่างๆ รวมถึงนวัตกรรม ชุดทดลองเครื่องรับโทรทัศน์ LCD ระบบส่องสว่างแบบ LED นวัตกรรมชุดทดลองเครื่องรับโทรทัศน์ LCD ระบบส่องสว่างแบบ LED เกิดขึ้นจากการถอดบทเรียนโดยอ้างอิงจากหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ พุทธศักราช 2562 สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ประเภทวิชาอุตสาหกรรม สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ รายวิชาเครื่องรับโทรทัศน์ จากจุดประสงค์รายวิชา สมรรถนะรายวิชา คำอธิบายรายวิชา ซึ่งประกอบด้วย แผนการจัดการเรียนรู้จำนวน 14 หน่วย ใบงานภาคปฏิบัติจำนวน 5 ใบงาน ชุดทดลองภาคจ่ายไฟจำนวน 1 ชุด ชุดทดลองระบบส่องสว่างแบบ LED จำนวน 1 ชุด ชุดทดลองระบบภาพจำนวน 1 ชุด สื่อประเภทวิดีทัศน์จำนวน 5 เรื่อง
ผลึกหรือ Liquid Crystal Display 140-200 โวลต์ แล้วส่งต่อไปยังวงจรขับหลอดแบบ LED
มูลเหตุจูงใจในการสร้างนวัตกรรม เนื่องจากสถานศึกษามีข้อจำกัดด้านงบประมาณในการจัดซื้อวัสดุครุภัณฑ์ แต่ด้วยปัจจุบันวิวัฒนาการด้านอิเล็กทรอนิกส์มีความเจริญก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดด เพื่อให้การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน สอดคล้องกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไป ข้าพเจ้าจึงพัฒนาชุดทดลองรายวิชาเครื่องรับโทรทัศน์ โดยเริ่มพัฒนาจากชุดทดลองเครื่องรับโทรทัศน์แบบจอ CRT Cathode Ray Tube เพื่อให้นักเรียนมีทักษะในการวิเคราะห์อาการเสีย และตรวจซ่อมเครื่องรับโทรทัศน์ ต่อมาได้พัฒนาเป็นชุดทดลองเครื่องรับโทรทัศน์ LCD ระบบส่องสว่างแบบ LED เพื่อแก้ปัญหาจำนวนชุดฝึกต่อจำนวนผู้เรียนที่มีเพียงชุดเดียว โดยแยกการสอนขั้นตอนถอดประกอบออกไปอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งขั้นตอนนี้จะใช้เวลานาน เพราะทีวีแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อมีวิธีการถอดที่แตกต่างกันไป ผู้เรียนจึงสามารถทดลองตามใบงานครบทุกคนในชั่วโมงเรียน โดยเน้นไปที่ ชุดทดลองภาคจ่ายไฟ เนื่องจากเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของเครื่องรับโทรทัศน์ ซึ่งจะทำให้ผู้เรียนเข้าใจหลักการทำงาน มีทักษะในการคิดวิเคราะห์อาการเสียและตรวจซ่อมได้ นอกจากนี้ข้าพเจ้ายังได้พัฒนาคลิปวิดีโอสื่อการสอน ซึ่งจะเป็นเทคโนโลยีที่ผู้เรียนเข้าถึงได้ง่าย เรียนรู้ได้เร็ว เพื่อใช้ประกอบในกิจกรรมการเรียนการสอนอีกทาง ผลลัพธ์ที่เกิดกับผู้เรียนจากการนำนวัตกรรมไปใช้งานมีรายละเอียดดังนี้ ผู้เรียนหลักสูตรปวช ชั้นปีที่ 2 ระบบปกติ และชั้นปีที่ 3 ระบบทวิภาคี ในรายวิชาเครื่องรับโทรทัศน์ รหัสวิชา 20105-2011 โดยใช้ชุดทดลองเครื่องรับโทรทัศน์ LCD ระบบส่องสว่างแบบ LED ร่วมกับการจัดการเรียนรู้แบบแบ่งผลสัมฤทธิ์ Student Team Achievement Division โดยแบ่งกลุ่มทดลอง 2 คนต่อชุดการทดลอง ให้ผู้เรียนกลุ่มเก่งได้ทำงานคู่กับกลุ่มปานกลางและอ่อน เพื่อเป็นการเรียนแบบเพื่อนช่วยเพื่อน ทำให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น และผู้เรียนมีความพึงพอใจต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้อยู่ในระดับมากที่สุด สำหรับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนในรูปแบบของรางวัล จากการนำเทคนิคทักษะที่เรียนรู้จากนวัตกรรมไปประยุกต์ใช้งานและต่อยอดมีรายละเอียดดังนี้ เข้าร่วมการแข่งขันทักษะวิชาชีพ ทักษะประกอบและตรวจซ่อมเครื่องขยายเสียงเคลื่อนที่ Mobile Amplifier ปวช ระดับภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานคร ประจำปีการศึกษา 2564 ถึง 2565 เข้าร่วมการแข่งขันทักษะการติดตั้งจานรับสัญญาณดาวเทียม ระดับภาคและระดับชาติ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเหรียญเงิน ปีพ.ศ. 2556 ถึง 2559 นักศึกษารางวัลพระราชทาน ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ประจำปีการศึกษา 2560 นายณัฐวุฒิ นีละไพจิตร รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง และรางวัล Honor Award ระดับชาติ พ.ศ. 2560 ผลงานสิ่งประดิษฐ์เครื่องเป่าแอลกอฮอล์เวอร์ชัน2 สิ่งประดิษฐ์ด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เข้าร่วมการประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ ระดับชาติ พ.ศ. 2561 ผลงานบัตรคิวในงานรักษาพยาบาล ผลงานสิ่งประดิษฐ์ด้านพัฒนาคุณภาพชีวิต นำเสนอสิ่งประดิษฐ์เครื่องเป่าแอลกอฮอล์ในเวทีนานาชาติครั้งที่ 4 EAS TVET Provider Network Conference 2017 งาน Digital Thailand Big Bang 2017 ซึ่งจัดโดยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ทดลองใช้งานที่สถานีตำรวจนครบาลมีนบุรี และยังเผยแพร่ออกอากาศผ่านสถานีวิทยุกองทัพบกช่อง 5 และสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT ในส่วนของผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับครูผู้สอนจากการนำนวัตกรรมไปใช้งาน ได้รับการจดอนุสิทธิบัตร เครื่องตรวจสอบปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดแบบเป่าลมหายใจ ปีพ.ศ. 2557 ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติคุรุสดุดี ในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ เป็นที่ประจักษ์ชัดประจำปีการศึกษา 2561 ได้รับการยกย่องให้รับรางวัลพระพฤหัสบดี ประเภทบุคคล กลุ่มครูและคณาจารย์ ประจำปีพ.ศ. 2562 ได้รับคัดเลือกเป็น Excellent Teacher 4.0 ประจำปีพ.ศ. 2563 สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ จากสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ได้รับคัดเลือกเป็นครูดีศรีอาชีวศึกษา ประจำปีพ.ศ. 2564 สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ จากสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ได้รับคัดเลือกเป็นบุคคลรักศรัทธา เสียสละ และอุทิศตนในวิชาชีพ เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา และสมควรได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นแบบอย่างที่ดี ประจำปีพ.ศ. 2566 จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ครูผู้นำสื่อนวัตกรรมด้านการเรียนการสอนระดับประเทศ โครงการนำเสนอผลงานทางวิชาการ The Educator Thailand ประจำปี พ.ศ. 2565 ผลงานคอร์สการเรียนรู้เครื่องรับโทรทัศน์จอภาพแบบ LCD Liquid Crystal Display เผยแพร่ทางแพลตฟอร์มออนไลน์ การเรียนรู้ของ AIS Learning ให้ผู้เรียนและบุคคลทั่วไปเข้าเรียนรู้ได้ฟรี ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง บทความทางวิชาการ ประเภทบรรยาย Oral Presentation แบบออนไลน์ เรื่องชุดทดลองเครื่องรับโทรทัศน์ LCD ระบบส่องสว่างแบบ LED ในการประชุมวิชาการและนวัตกรรม เทคโนโลยีอาชีวศึกษาระดับชาติ พ.ศ. 2565 จัดโดยสถาบันการอาชีวศึกษาภาคใต้ 2 เผยแพร่นวัตกรรมผ่านกลุ่มชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ในส่วนของผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษา ช่วยให้สถานศึกษาสามารถประหยัดค่าวัสดุฝึก ซึ่งทดแทนได้ด้วยนวัตกรรมดังกล่าว อีกทั้งยังใช้ประชาสัมพันธ์แนะแนวให้กับผู้ที่สนใจศึกษาต่อสายอาชีพ สาขาอิเล็กทรอนิกส์ รวมไปถึงการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับผู้เรียนอาชีวศึกษา โดยมีคณะศึกษาดูงานจากต่างประเทศให้ความสนใจเข้าเยี่ยมชมห้องเรียน เช่น มิดิมไมสเตอร์สคูล โรงเรียนชั้นนำจากประเทศเกาหลีใต้ ชงจิ้ง College of Electronic Engineering จากประเทศจีน เยนทาน Vocational School จากประเทศเวียดนาม ในส่วนของผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับชุมชน ได้นำนักเรียนที่ผ่านการเรียนรู้จากนวัตกรรมในห้องเรียน ไปบริการวิชาชีพ ในโครงการศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It Center โดยบริการซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้าให้แก่ชุมชนในเขตมีนบุรี กรุงเทพมหานคร และทั้งหมดนี้ก็เป็นผลจากการดำเนินการนวัตกรรม ชุดทดลองเครื่องรับโทรทัศน์ LCD ระบบส่องสว่างแบบ LED เรียนเชิญท่านคณะกรรมการผู้ประเมินให้คำแนะนำครับ